สวัสดีเพื่อนๆค่ะ วันนี้ปุ๊กยังอยู่เซ็นทรัลโคราชอยู่นะคะ ยังอยู่ที่นี่อยู่เลยเนาะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ ต้นไม้มงคลเนาะ เห็นสวยดีนะคะ เขามาวางจุดรวมกันเยอะๆนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นแสงเงินแสงทองนะคะ ตระกูลของอโกนิมาเนาะ เวลาเขามารวมกันเยอะๆมันก็จะดูสวยนะคะ เวลาเขามาวางรวมๆกันเนี่ย จะเป็นจุดๆนะคะ ก็หลายจุดเหมือนกันนะที่ดูนะคะ แต่ต้องปิดเสียงนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่ารอบข้างจะมีเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเขาวิ่งไล่หยอกกันนะ จะมีเสียงกรี๊ดบ้าง มีเสียง เอ่อ ทะเลาะกันบ้างนะคะ ก็เลยต้องปิดเสียง ก็ต้องขออภัยนะคะ นะ นี่เขามี <laughs> สปอตไลท์ด้วยนะคะ สปอตไลท์เป็นสีสวยงามมากเลยเนาะ ถ่ายออกมามันอาจจะไม่ค่อยดูแบบชัดเจนเท่าไหร่ แต่ แต่ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยสวยนะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนี่สวยมากเลย นะ เวลาถ่าย ถ่ายมันอาจจะดูมืดๆเนาะ นะ ก็ปุ๊กก็จะพยายาม พยายามหลบ หลบ เอ่อ เอากล้องเนี่ยพยายามหลบเด็กๆนะ บางทีเด็กๆก็วิ่งสวนมาก็มีเนาะ เราก็ยังไม่อยากให้เขาออกกล้อง นะคะ ก็มีเด็กน้อยจากที่อื่นน่ะเนาะ เขาก็มานั่งตรงนี้ เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่ เอ่อ รวม อ่า ใครก็มานั่งตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผ่อนคลายนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ มีอะไรให้นั่งเล่นนะ แล้วก็พื้น พื้นหญ้าเนี่ย เขาก็จะสามารถนั่งเล่นได้ เด็กๆก็วิ่งได้เนาะ เวลาเขาล้มเนี่ย เขาก็จะไม่เจ็บนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นต้น เอ่อ เอ่อ อ่า ต้นอะไรนะ อ่า บัลลังก์เงินค่ะ โอ้โห คิดตรงนั้น อันนี้ต้นบัลลังก์เงินนะคะ ข้างบนอันนี้ก็เป็นอโกนิมาเนาะ แสงเงินแสงทองนะคะ โอ้โห แล้วกอใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ สวยมากเลย ที่บ้านปลูกเหมือนกันนะคะ ยังไม่ขึ้น ยังไม่แตกกอแบบนี้เลย ยังไม่แตกกอเป็นพุ่มขนาดนี้เลยนะคะ ยังเป็นต้นเดียวอยู่เลยเนาะ อันนี้สวยงามมากเลย อันนี้ต้นอันนี้นะคะ ซ้ายมือนี่ไม่รู้ ไม่รู้ว่าต้นเขาชื่ออะไรเนาะ นะ แต่คล้ายๆ จะคล้ายๆกับ บัลลังก์เงินนะคะ อันนี้จะเป็นบัลลังก์เงินทั้งแถบเลยนะคะ เวลาเขาวางกันรวมกันเยอะๆ เขาจะสวยมากเลย มันเห็นแล้วมันแบบ โอ้ มันเขียว เอ่อ สบายตามากเลย เพื่อนๆดูสิคะ นะ อันนี้ก็เป็นอโกนิมาเนาะ แสงเงินแสงทองนะคะ ต้นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ต้นนี้ไม่ทราบเลยว่าต้นอะไรนะคะ เพื่อนๆใครรู้บ้างไหมเนาะ แต่ที่รู้ๆเนี่ยทั้งแถบเนี่ยคือบัลลังก์เงินหมดเลยนะคะ เขียวขจีไปเลยนะคะ ดูแล้วสบายตาเลยเนาะ นี่ก็อโกนิมานะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ